สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่353นะครับมีพระสวยๆ22รายการมานำเสนอนะครับ20รายการก็องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษ2รายการนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะ ก่อนฟังนะครับก่อนรับชมรับฟังท้ายคลิปก็นี่เลย แอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไป ไลน์ชื่อหมูนะครับ บ้านมุงพระเครื่องนี่ไลน์ชื่อหมูนะครับ0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับผมจะลงคลิปทุกวันนะครับตี 4รอบเช้านะครับถึงตี 5ไม่เกินนี้นะไม่เกินตี 5ผมจะลงคลิปเช้าบ่าย 2ถึงบ่าย 3เป็นคลิปรอบบ่ายนะครับวันละ2คลิปนะครับ22รายการต่อ1คลิปนะครับ รับชมรับฟังกันด้วยนะช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าส่งไปแล้วไม่ตรงปกผิดจากที่ไลฟ์โทรหาผมได้24ชั่วโมงเลยนะแต่หากชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้หมดนะครับ ไม่มีข้อแม้ไม่มีโต้เถียงคืนเงินอย่างเดียว นี่นะครับรายการที่1ของ EP ที่353เป็นสมเด็จนะครับ นี่ ช่วงนี้ขายสมเด็จได้แล้วก็เอาสมเด็จมาขายเนาะ นะครับรายการที่1นะครับ พระสมเด็จครับ รายการที่2นะครับก็เป็นพระสมเด็จนะครับ มีแหว่งซุ้มและก็แหว่งข้างนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ ส่วนเป็นวัดอะไรที่ไหนอะไรยังไงนี่ไม่ทราบนะครับ เพราะไม่ได้สร้างเองนะครับนะ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ เนื้อปึกปักเลยนะครับ รายการที่3นะครับ เก่าเก่านี่รายการที่3รายการที่4ก็ เป็นพระขุนแผนนะครับเคยได้มาบ่อยนะครับสีเขียวนี้ก็ หลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งนะครับขุนแผนหลวงพ่อทาบนะครับ รายการที่5เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อออกใบลานใบลานนะครับมีกระเทาะข้างนิดนึงนะครับ เลี่ยมพลาสติกเก่าโบราณมาเลยนะครับไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบที่ไหนนะนี่รายการที่5รายการที่6เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระเจ้า5พระองค์นะครับ น่าจะเป็นสายวัดบางคลานนะครับนะจันเปืองนะครับประมาณจันเปืองนะครับนี่ เจ้าห้าพระองค์เนื้อดินนะครับ รายการที่7ก็เป็นพระเนื้อดินเผานะครับ เป็นพระร่วงนั่งนะครับ พระเก่าเนื้อดินนะครับนี่เป็นพระร่วงนะครับ ร่วงนั่งรายการที่7รายการที่8เป็นพระขุนแผนนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับหลังเป็นนางกวักและมีตะกรุดฝังนะครับ เป็นผงพายกุมารหลวงปู่ทิมพิมพ์ใหญ่นะครับรายการที่8นะครับ รายการที่9เป็นพระชินราชนะครับเป็นสายรุ้งนะครับนี่ เนื้อผงนะครับ เขียนวัดนะครับแต่ผมอ่านไม่ออกนะครับจังหวัดพออ่านออกว่าราชบุรีนะครับ เป็นที่ไหนอะไรยังไงนี่วัดอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับอ่านไม่ออกนะครับนี่ ราชบุรีนะครับรายการที่9รายการที่10นี่นะครับเป็นลูกอมนะครับ เป็นลูกอมผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับ ลงบอลทองเนื้อผงพายกุมารลงบอลทองนะครับรายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นพิมพ์นางนะครับเป็นพระพิมพ์โบราณของพิษณุโลกนะครับ เป็นพิมพ์นางเขาบ่วงนะครับ เขาว่ากันอย่างนั้นนะเรียกตามเขานะครับ รายการที่11นะครับนี่ รายการที่12เป็นพระซุ้มกอนะครับ เนื้อดินสีดำนะครับนี่ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินสีดำนะครับ นี่นะครับซุ้มกอเนื้อดินนะครับ รายการที่13เป็นพระชินราชใบเสมานะครับเนื้อดินนะครับอยู่ในกรอบสเตนเลสเลยนะครับ หน้าหลังเป็นอย่างนี้นะครับไม่ได้แกะให้ดูนะเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับรายการที่13นะครับรายการที่13รายการที่14เป็นพระปกเนื้อชินตะกั่วนะครับ เป็นปกเนื้อชินนะครับไม่ทราบที่ไม่ทราบจังหวัดนะครับ นี่นะครับ รายการที่15เป็นกุมารนะครับกุมารยืนเนื้อดินเลี่ยมกรอบวินเทจเลยนะ นี่นะครับด้านหลังมีจานเมจิกับตะกรุด1ดอกนะครับไม่ทราบที่ไหนนะครับรายการที่15นะครับนี่ครับ รายการที่16เป็นพระร่วงยืนนะครับเนื้อดินเผานะครับเป็นพระกุนะครับ นี่ก็ไม่ทราบที่นะครับรายการที่16นะครับ รายการที่17เป็นพระดีลาเนื้อชินนะครับ ออกเนื้อชินนะครับสองหน้านะครับนี่ ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับ รายการที่17ครับ รายการที่18เดี๋ยวนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จ เนื้อออกใบลานใบลานนิดหนึ่งไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับนี่ รายการที่18นะครับ รายการที่19เป็นพระลีลานะครับเม็ดขนุนครับมีกระเทาะข้างไปนะครับนี่ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ แต่ว่ามีกระเทาะนะครับตามสภาพนะครับนี่ เนื้อหาเก่านะครับรายการที่19รายการที่20เป็นพระเปิมเนื้อดินนะครับ เป็นพระเปิมกุเนื้อดินนะครับจังหวัดลำพูนนะครับนี่นะครับรายการที่20นะครับครบ20รายการนะครับ20รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการที่21เป็นรายการพิเศษนะครับส่วนสูงอยู่ที่ เกือบ4 นิ้วเลยนะครับ3 นิ้วกว่าๆนะแต่ผมเรียกไม่ถูกนะครับว่าเป็นพระอะไรนะ แต่เป็นเนื้อชิ้นนะครับนี่ผมเอา300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับรายการที่21นะครับ เป็นรายการพิเศษนะครับส่วนนี้ก็เป็นรายการพิเศษองค์ที่22นะครับ ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นพระชัยหรือพระงั่งนะครับเนี่ย เรียกไม่ถูกนะครับเป็นพระพุทธนะครับ นั่งสมาธินะครับส่วนสูงอยู่เกือบ4 นิ้วนะครับหน้าตักอยู่ที่ประมาณ นิ้วกว่าๆนะครับไม่ถึงนิ้วครึ่งนะส่วนสูง4 นิ้วหน้าตักนิ้วกว่าๆนะครับ นี่ครับหน้าหลังนะครับ นี่นะครับก้นดินไทยนะครับเป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ นี่ก็เป็นรายการพิเศษนะครับผมเอาที่300 บาทนะครับครบ22รายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ